แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวย
ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานฉลองวิวาห์ระหว่าง นางสาววาสนาจิรวิภาสและนายวิทวัส สังข์ทอง ก่อนที่ท่านจะเจอตัวจริงของทั้งคู่ เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองคนกันดีกว่าครับ เธอคนนี้ชื่อวาด เป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน มีพี่สาวหนึ่งคน และพี่ชายหนึ่งคน เป็นลูกสาวของคุณพ่อวิเชียรและคุณแม่บุญนาค จบการศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนคร คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน เอกโฆษณาและประชาสัมพันธ์ โดยปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท เอส เอส Standard Broker วาดเธอเป็นคนจริงจัง นิ่ง ๆ เหมือนจะหยิ่ง เธอชวนคุยไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าหากได้รู้จักสนิทสนมกัน เธอมักจะคุยไม่หยุดเลยล่ะครับ วาดเป็นคนที่อยู่ติดบ้าน ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน นอนง่าย หัวถึงหมอนก็พร้อมสลบไปได้เลย ส่วนนี่ซัน เป็นลูกชายคนโตของบ้าน มีน้องชายหนึ่งคน และน้องสาวหนึ่งคน เป็นลูกชายของพ่อวิทูลและแม่เตือนใจ โดยซันจบการศึกษาปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมสังคม ซึ่งซันเป็นคนที่เรียนเก่งมาก สี่ ปีมี แปด เทอม ซึ่งแทบจะไม่เจอเกรด เอ เลยสักตัว ทำให้จบออกมาด้วยเกียรติที่เขาไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ โดยปัจจุบันซันทำงานอยู่ที่เทศบาลนครปากเกร็ด ซันเป็นคนขรึมๆเข้มๆ แต่ก็สนุกสนาน อารมณ์ดี ขี้เล่นในเวลาเดียวกัน เล่นซะจนบางทีทำให้เจ้าสาวโมโหได้เสมอเลย ซันเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ติดบ้านสรรหาที่จะออกอยู่เสมอ ทั้งคู่เลยปรับกันคนละครึ่ง วันธรรมดาจะไม่ค่อยออกไปไหน จะเลือกออกวันหยุดแทน เอาละครับ เรามาดูจุดเริ่มต้นของทั้งคู่กันดีกว่าครับ
สวัสดีทุกคน ผมซัน นายวิทวัส สังข์ทอง และนี่วาด วาดเป็นแฟนของผม พูดว่าแฟนไม่ได้แล้วสินะ วันนี้ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นภรรยา ทุกคนคงคิดสินะ ว่าหน้าตาแบบผม ทำไมถึงได้แฟนหน้าตาแบบนี้ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ว่าเราได้กัน เอ้ย รักกันได้ยังไง เรื่องมันมีอยู่ว่า วันหนึ่งผมนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน เปิด TikTok ถ่ายหน้าจอดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย และได้เลื่อนมาเจอสาวคนหนึ่งกำลังนั่ง lip sync เพลงอยู่ใน TikTok ไอเราก็นั่งดู เออ น่ารักดีว่ะ เราก็กดใจไปและคอมเมนต์ไป แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรผม ทำแบบนี้อยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกัน จนวันหนึ่งผมได้ไปงานแต่งเพื่อนที่ต่างจังหวัด และได้เจอเธอคนนี้มางานแต่ง และช่วยแต่งหน้าให้เพื่อนของผม ผมถึงได้รู้ว่าเธอเป็นเพื่อนของเพื่อนผม ไม่งงกันใช่เปล่าทุกคน หลังจากนั้นผมก็เริ่มพูดคุย เริ่มทักทายไปบ่อยๆ แต่เขาคนนี้ก็มีความ introvert ไม่น้อยเลย ทักทายไปก็ไม่ค่อยตอบผมหรอก ลองชวนไปเที่ยวก็ไม่ค่อยออกไปไหน บางทีถามไปกว่าจะตอบผมก็อีกวันหนึ่งได้ มันเป็นซะอย่างนั้น จนผมคิดว่าน่าจะรับประทานแห้วซะแล้วเรา ผมเลยวัดใจไปเลย เงียบหายไป ถ้ามีใจคงจะทักทายติดต่อกลับมาบ้างสินะ ผ่านไปได้สองอาทิตย์ ก็มีข้อความเด้งขึ้นมา ว่าเงียบหายไปไหน นั่นไง เริ่มเข้าทางผมแล้วสิ เหมือนอะไรขาดหายไปใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มพูดคุยกันมาเรื่อยๆ ชวนไปไหนมาไหนด้วยกัน จนในที่สุด เธอจึงได้ตกลงคบกับผม เธอคงห้ามใจไว้ไม่อยู่สินะ ผมดีใจนะ ที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ และไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะจดจำวันนี้ ตอนนี้ ทุกคนที่นี่ไว้ตลอดไปครับ
เธอไปกับฉันนะ ฉันต้องการเธอมากกว่าลมหายใจ เธอเป็นเหมือนเชื้อไฟ ให้เรือสำราญนี้ล่องไป จากโลกอันกว้ ใหญ่ ไปในที่ที่เรา ไม่ต้องซ่อนใต้เงา ของใคร ให้เรือสำราญนี้ล่องไป จากโลกอันกว้างใหญ่ ไปในที่ที่เรา ไม่ต้องซ่อนใต้เงา ของใคร เออ